10กำหนดให้4 star 6เท่ากับ4และ9 star 13นะครับเป็น16เนาะ จงหา11ดอกจัน17หรือว่า star 17ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องคิด ว่าจะเอาเลขไอ้2ตัวนี้นะครับไปทำอะไรกันแล้วมันจะได้เป็นเลข4หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวครับ หา คิดครับคิดให้ออก เราจะเอา4กับ6ไปทำอะไรกันให้กลายเป็นเลข4อ้าวก็นี่ไงเลข4เท่ากันและเลข6ก็ตัดทิ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดแบบนั้นข้างล่างเลข9อันนี้เลข16อ่ะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องลองคิดวิธีอื่นนะฮะ ก็ เอา4ไปบวก6ก็ได้เท่าไหร่ฮะ10เนาะไม่ได้4ใช้ไม่ได้นะครับ หรือเฮ้ยเราเอา6ไปลบ4ได้ไหม6ลบ4ได้อะไรเนี่ย6ลบ4ได้2แล้วก็เอา2ไปคูณ2อีกครั้งหนึ่ง ก็คือเอา6ลบ4อีกครั้งหนึ่ง มันก็ได้4อ้าว ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็ลองดูข้างล่าง ถ้าเกิดเราเอา6มันคือตำแหน่งตัวข้างหลังเนาะ4คือตัวข้างหน้า หมายความว่าเอาหลังลบหน้าคูณกับหลังลบหน้า ถ้าเกิดได้16นี่ก็หวานเลยนะครับ13ลบ9กลายเป็น4นะ แล้ว4คูณ4กลายเป็น16อ้าวเรียบร้อยนะครับนี่ ได้แล้วความสัมพันธ์มันนะครับ หรือถ้าเกิดเรามองอีกแบบหนึ่งนะครับ6ลบ4เนาะโอ้ย6ลบ4คูณอยู่กับ6ลบ4นะครับ มันก็หมายความว่าเอา6กับ4นี่ไปลบกันแล้วก็ยกกำลัง2ข้างล่างก็เหมือนกันครับ13ลบ9 13ลบ9คูณกันมันก็เป็น13ลบ9ทั้งหมดนี้ยกกำลัง2นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ในข้อนี้ก็คือเอาตัวข้างหลังไปลบกับตัวข้างหน้าแล้วทั้งหมดยกกำลัง2เรียบร้อยครับเราก็เอาสิ่งที่โจทย์ต้องการมาแทน โจทย์ต้องการอะไรฮะโจทย์ต้องการ11กับ17อ่ะยกลงมา แทนโบ๊ะบะลงไปนะครับ11 star 17มันก็หมายความว่าเอา17ไปลบกับ11เสร็จแล้วเอาไปยกกำลัง2 17ลบ11เหลือเลข6ยกกำลัง2 6 6ก็36อ้าวเรียบร้อยครับข้อนี้เสร็จหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ